ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ
โอ้ยแม่งอะไรสดอยู่
ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะแดดแจ่มแดดจ้าแล้วค่ะคุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งเป็นชุดยาวชุดแสกเหมือนคุณแม่ใส่ค่ะลูกค้าถามหาค่ะคุณแม่เลยให้ช่างตัดออกมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะเป็นมือสองนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะคลิปนี้ค่ะ ค่ะผ้ามือสองหายากมากค่ะทุกวันนี้ค่ะหายากมันหมดมันไม่มีค่ะ ค่ะหาหาจนทั่วเกือบจะ เกือบจะไปทุกทุกหมู่บ้านเลยค่ะ ทุกหมู่บ้านทุกไอจังหวัดแต่ละจังหวัดเกือบทุกหมู่บ้านค่ะ ค่ะเดินหาแต่แดดแบบนี้เดินหาหาลำบากมากค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะคลิปนี้ค่ะเป็นมือสองนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะผิวนิ่มสบายค่ะผ้ามือสองค่ะมันจะนิ่มผิวค่ะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะคลิปนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะมือสองค่ะเอาไปตัดชุดยาวเหมือนคุณแม่ใส่ก็ได้ค่ะถ้าคนไหนยังไม่ไม่พร้อมแบบยาวๆนะคะ คุณแม่ใส่ตัดนี่ใช้ผ้าสองผืนค่ะถ้าผ้าผืนเดียวจะไม่ยาวขนาดนี้นะคะ จะคุมเข่าพอดีค่ะไปตัดแบบนี้ก็ได้คุมเข่าค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ จะออกสีแบบนี้บ้างนะคะเพราะว่ามือสองค่ะเพราะว่ามือสองนี่ก็บางท่านก็ถามว่ามือสองเป็นผ้าอะไรคะคุณแม่เป็นผ้าใช้งานมาแล้วค่ะแต่เราไปเดินหาซื้อ ผ้ามือสองค่ะบางท่านก็เอาใหม่มาขายให้แต่เป็นเก่ากี่โบราณค่ะ ถ้าใหม่ทุ่นมากับมือสองจะเป็นเก่ากี่โบราณนะคะ ท่านทอตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดของท่านค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีออกสีฟ้าค่ะฟ้าอ่อนๆนะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดไปนุ่งก็เลยได้ค่ะตัดกางเกงหรือตัดเสื้อก็ได้ค่ะเป็น ค่ะเป็นผลงานมาจากผ้าไหมมือสองค่ะในราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนที่นั่งดูคุณแม่อยู่ให้ทักเข้ามานะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีฟ้าค่ะ ค่ะฟ้าใสค่ะ ค่ะผืนจะราคาเจ็ดร้อยบาทนี่ผืนจะไม่ค่อยใหญ่นะคะผืนนี้เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ ค่ะยังไม่ได้ใช้งานค่ะผืนผ้าใหม่ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะเป็น ค่ะเป็น ลายเชิงเชิงล่างค่ะเป็น ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะคนเก่าคนโบราณท่านทำไว้ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสีแดงสดใสโดดเด่นนะคะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะที่ ค่ะที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะนี่เจ็ดร้อยบาทนะคะ เม็ดแปดสิบนะคะไม่ถึงสองเม็ดนะคะราคาเจ็ดร้อยบาทเนี่ยจะอยู่ที่เม็ดแปดสิบถ้าคนไหนที่จะรับผ้ากับคุณแม่ ค่ะผ้ามือสองนี้ ตัวใหญ่ตัวอ้วนให้บอกคุณแม่มาก่อนนะคะเพราะว่าคุณแม่จะสอบถามค่ะเพราะว่า บางท่านเห็นราคาห้าร้อยบาท ก็ทักเอาค่ะพอไปใส่แล้วก็หาว่าผืนเล็กผืนอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ไม่อยากเห็นภาพพจน์ที่ไม่ดีค่ะเพราะว่า ตัวอ้วนตัวจ่อยตัวผอมคุณแม่จะชี้แจงไปตามไอ้ตามไซส์นะคะตามคลิปค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทนี้ ไม่เต็มไม่เต็มสองเม็ดนะคะถ้าคนอ้วนมากจะจะไม่แนะนำนะคะ เท่ากลางๆรุ่นกับคุณแม่ใส่ได้ค่ะเม็ดแปดสิบเม็ดแปดสิบเม็ดแปดสิบห้าค่ะ เพราะว่าผ้ามือสองนี้ ท่านจะไม่ได้เอาส่งขายตลาดค่ะท่านจะทำใส่เองค่ะ ท่านตัวไม่ใหญ่ท่านก็ทำผ้าผืนไม่ใหญ่เท่ากับตัวท่านนะคะ ตามที่คุณแม่อ่านซื้อมาค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นสีแบบสีน้ำเงินสดนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่คนโบราณนี้ ท่านทำได้ทำนาเสร็จท่านจะทำผ้าไหมทอผ้าไหมแบ่งกับลูกแบ่งหลานนะคะใช้งานนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะท่านจะรับผ้ากับคุณแม่ให้ชี้แจงไอไอตัวที่น้ำหนักมานะคะ ค่ะเพราะว่าเคยแม่ไม่อยากเห็นภาพพจน์ที่ไม่ดีค่ะ บางท่านซื้อไปแล้วก็มาต่อว่าค่ะว่าผ้าผืนแคบอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ ผืนห้าร้อยก็ ราคามันจะอยู่ที่กับสมเนื้อสมเนื้อกันค่ะเพราะว่าเขาขายของให้คุณแม่เขาก็ไม่ได้ขายแบบ ค่ะขายแบบของดี แบบนี้เอามาขายสี่ร้อยเขาไม่ได้มาขายแบบนี้ค่ะเขาก็ต้องดูของเขาก่อนเหมือนกันค่ะ ค่ะ ให้สอบถามนะคะเรื่องรายรายละเอียดนะคะที่จะรับผ้าไปนะคะตัวอ้วนตัวผอมนะคะ ค่ะถ้าคลิปเจ็ดร้อยนี้รุ่นกลางๆเท่ากับคุณแม่ใส่ได้ไม่มีปัญหาค่ะใส่ได้เลยค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นไหมมือสองนะคะ ค่ะเม็ดแปดสิบนะคะผ้าพวกนี้เม็ดแปดสิบค่ะคนพอกลางๆใส่ได้นะคะ ค่ะเอาไปตัดผ้าก็สวยค่ะตัดกางเกงก็งามนะคะตัดเสื้อก็ได้ค่ะหรือจะตัดชุดยาวเหมือนคุณแม่ก็โอเคแล้วแต่ไอชอบนะคะตัดกระโปรงก็ได้ค่ะนี่ก็หมายเลขสองนะคะเป็นผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ต้นตำรับไหมมือสองนะคะไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางค่ะ คุณแม่ซื้อมาค่ะแล้วก็เดินหาซื้อตามหมู่บ้านก็ มาผ่านการซักรีดค่ะแล้วก็เข้าลงที่ช่อง YouTube ของคุณแม่นะคะ ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าหายากมากค่ะน้ำมันรถก็แพงค่ะเข้าไปทุกอย่างนะคะ ค่ะน้ำมันเติมวันละพันวิ่งหาผ้าไม่พอเลยค่ะ ค่ะไม่รู้ว่าจะหาไปถึงวันไหนนะคะเพราะว่าผ้าก็ไม่มีผ้าก็หายากมากไปเรื่อยค่ะ ค่ะไม่ไหวกับน้ำมันรถนี่แหละค่ะน้ำมันรถแพงมากค่ะ
เนี่ยไม่เหลือสี่สิบบ่จะไปเติมน้ำมัน
เดี๋ยวก่อนแม่ถ่ายคลิปสุนี้เสร็จก่อนแป๊บเดียวมีอยู่ ค่ะหมายเลขสิบสามนะคะเป็นสีไอสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามราคาเจ็ดร้อยบาทไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะเป็นทอแบบทอมือนะคะทอธรรมชาตินะคะม้วนริมนะคะทอแบบธรรมชาติม้วนริมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่าน ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะคลิปนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะนี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะสีเขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะผ้ามือสองนี่จะนิ่มผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะจะนิ่มนะคะการซักรีดมาแล้วค่ะ จะนิ่มมันใส่สบายค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะใส่สบายค่ะ นิ่มค่ะนิ่มสัมผัสง่ายค่ะ มือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองแม่บวรลักษณ์ค่ะ รอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะคุณแม่มีคลิปผ้าใหม่เหมือนกันนะคะถ้าพี่น้องสนใจค่ะเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านก็ ถ้าไม่ชอบผ้ามือสองก็รอดูผ้าหลุดจำนำก็ได้นะคะ ค่ะคุณแม่ก็มีพรุ่งนี้ค่ะแต่วันนี้ขอทำคลิปผ้าไหมมือสองก่อนค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะคลิปนี้ค่ะ คุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ คุณแม่หาผ้ามือสองมาก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ นี่ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ผ้ามือสองจะออกเป็นโทนสี แบบตุ่นๆแบบนี้แหละค่ะ ค่ะนิ่มใส่สบายค่ะ เอาไปตัดเป็นกางเกงก็สวยค่ะ ตัดเป็นตัดกระโปรงก็งามนะคะ ค่ะนิ่มค่ะ สีมันจะออกไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ค่ะเป็นเป็นการที่เราใช้งานมาแล้วเนาะค่ะ แต่นิ่มมากค่ะ ค่ะ บางคนก็ชอบค่ะ ชอบผ้านิ่มค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ นิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะ มือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ นี่ก็มือสองนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ชอบผืนไหนมากผืนไหนชอบลายไหนค่ะ ที่ถูกตาต้องใจนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นมือสองค่ะ คุณแม่วันนี้คุณแม่ลงคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะ แดดออกแล้วค่ะ ร้อนมากค่ะ ช่วงนี้จะหาผ้าก็ร้อนค่ะ แดดมากค่ะ แดดจัดค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นมือสองนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้แอดไลน์ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ เพราะว่า คุณที่ทักมานี้หมายเลขนั้นเลขนี้ มันตรงกันกับสีคุณที่ทักมาไหมคะ คุณแม่ส่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ให้ลูกให้หลานแอดให้นะคะ ไอ ดี ไลน์ของคุณแม่เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง แปด นั่นค่ะ ค่ะ แอดแล้วก็คุณแม่ส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะคะ ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ